มาค่ะวันนี้ประสบพามาล้างรถนะคะพี่น้องเด้อวันนี้อากาศดีหลายฮ้อนฮ้อน ฮ้อนหลายค่ะพี่น้องเอ้ยวันนี้โอ้ย อากาศร้อน ล้างรถกันดีกว่า อากาศดีพี่น้อง ว่าจะไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย ขออภัยเถอะบ่มีแห้งกินข้าวเพิ่งอิ่มค่ะ แน่นเลย มาเด้อรับจ้างล้างรถพี่น้อง รับจ้างล้างรถเด้อ ล้างลูกสาวกันอาบน้ำลูกสาวกัน อากาศร้อนมากพี่เจ้าคุณ เย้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  ป้ายทะเบียนรถนี่ไม่เคยออกสักเทื่อ อยู่ก็งึดที่ดอก ตามตลอดตามตลอดนะพี่น้องตามตลอด โอ้ยก็ไม่ออกโอ้ยลูกสาวนี่ให้แม่ถูกเลยแม่เว้ย กินข้าวอิ่มพี่น้องเว้ย แน่นท้องเลยนี่กินข้าวเหนียว ตำน้ำพริกกิน ว่าสิล้างรถให้พ่อใหญ่ไม่กะพ่อใหญ่ไม่กะดัน เอารถหนีซะบัดนี้ มีแต่รถใหญ่ล่ะขี้คัน โอ้ย อากาศร้อนๆนะพี่น้องเอ้ย ทำเมืองไทยเป็นยังไงเนาะ บางทีก็ขี้ค้านขี้ค้านเฮ็ดคลิปด้วยพี่น้องเดี๋ยวนี้ อากาศร้อนๆแล้วขี้เกียจเขาไปช้อปปิ้งเที่ยวกันเมิด เดี๋ยวนี้ตลาดเขาก็พากัน ช้อปปิ้งกันหมดแล้วค่ะพี่น้องเขาเปิดแล้วมื้อนี้ออกไปแป๊บเดียวก็ล่อไปแล้วค่ะ300ยังว่าอยู่โอ้ยยังว่าเงืดเจ้าของ ถ้าบ่ต้องเปิด อันน่ะวิ่งโกนดีอยู่ค่ะพี่น้องล็อกดาวน์โดนๆจะได้มีเงินหลายๆคันๆก็โอ้ย ออกไปแป๊บก็เสียเงินโลด เอาอย่าเฮ็ดตูดเด้อพี่น้อง นี่ล่ะกันผู้ใดอยู่ในเมืองแห่งคักเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยู่ในเมืองนี่แห่งคักเด้อ แห่งใส่เงินเก่ง เห็นบ่ค่ะพี่น้องดีเด้อป้าอยู่ข้างนอกอยู่ไกล ถ้าเฮาเข้าไปในเมืองปั๊บนี่สิหมดเงินหลายเด้ ใส่เงินเก่ง เงิน300นี่400นี่แป๊บเดียวออกไปพันถึงชั่วโมงเลย ของมันจำเป็นต้องซื้อเนาะค่ะพี่น้อง ซื้อแนวมาเฮ็ดอัน คลิปวิดีโอนี่แหละบ้าๆบอๆนี่แหละค่ะพี่น้อง ฝ้าวซื้อยัน พออยู่บ้านเห็น มันสีดา <laughs> บอกบ่มีรายได้มึงไปซื้อเฮ็ดหยังว่าซั่น เฮาก็ซื้อจั่งซั่นล่ะค่ะพี่น้องความสนุกสนาน ใครเครียดกันเนาะ ไม่มีอะไรจะทำเดี๋ยวก็ บ่ได้สิเมื่องานเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ยถางานอยู่นี่ เอิ้นเขาเอิ้นงานอยู่ โอ้ยอ่ะ วันนี้ก็เอาเท่านี้แหละค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปมาทักทายกันซื่อๆได้อค่ะพี่น้องเจอกันไปเด้อ สวัสดีค่ะ